ใครกันที่นั่งอยู่ในรถมืดใกล้ๆและเหตุการณ์นี้จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เตรียมใจให้พร้อมกับโศกนาฏกรรมที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน สายลมยามค่ำคืนพัดผ่านยอดหญ้า กลิ่นดินชื้นจากฝนที่เพิ่งตกเมื่อตอนเย็นยังลอยอวนในอากาศ ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมบ่อน้ำเด็ก3 คนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่มเก่าๆเสียงรถที่แล่นผ่านถนนใกล้ๆดังแว่วมา แต่ไม่มีใครหยุด เด็กหญิงคนโตวัยเพียง12 ปี เธอกอดน้องอีก2 คนไว้แน่น หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ไฟจากเสาไฟถนนส่องกระทบใบหน้าของเธอ แสงสลัวนั้นเผยให้เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ริมฝีปากของเธอแห้งผากจากการไม่ได้ดื่มน้ำทั้งวัน น้องชายคนกลางตัวเล็กนิดเดียว เขาฝันร้ายและสะดุ้งตื่นกลางดึก ร้องเรียกแม่ที่ไม่มีวันกลับมา เสียงเครื่องยนต์เบาๆดังขึ้นใกล้สวน รถตู้สีเทาคันหนึ่งแล่นเข้ามาอย่างเงียบเชียบ มันหยุดอยู่ตรงริมรั้วด้านตะวันตกของสวน ไฟหน้ารถดับลง มีเพียงแสงสว่างจางๆจากหน้าจอมือถือที่สะท้อนผ่านกระจก เด็กหญิงคนโตขยับตัวช้าๆ สายตาเธอจ้องไปที่เงาดำในรถ เธอรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในวินาทีนั้น หน้าต่างฝั่งคนขับเลื่อนลง กลิ่นน้ำหอมฉุนลอยมาตามลม ผู้ชายคนหนึ่งโผล่หน้าออกมา แววตาเขานิ่งสนิทเหมือนไม่มีอารมณ์ เขาพูดเบาๆ ว่า หนูอยากกินอะไรไหม ลุงมีขนม เสียงของเขาเรียบแต่แฝงบางอย่างที่ทำให้ขนลุก เด็กหญิงไม่ตอบ เธอเพียงกอดน้องแน่นขึ้น เขาเปิดประตูรถ ก้าวลงมาอย่างช้าๆ รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นปูนดังกรึบในความเงียบ มือของเขาถือถุงขนม แต่สายตาของเขาไม่ได้มองขนม เขามองตรงมาที่เด็กๆ ฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธออยากจะวิ่ง แต่ขากลับไม่ขยับ เธอพยายามเรียกให้คนในสวนช่วย แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ ผู้ชายคนนั้นย่อตัวลง หยุดอยู่ตรงหน้าเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าเขา แต่ในรอยยิ้มนั้น มีบางสิ่งเย็นเยียบจนเหมือนน้ำแข็งแตะผิว เธอเห็นบางอย่างในกระเป๋าเสื้อของเขา มันเป็นวัตถุโลหะที่สะท้อนแสง หัวใจเธอเต้นรัวเหมือนกลองศึก ในหัวมีแต่เสียงคำถามว่า ทำไมเขาถึงรู้ว่าเรานอนที่นี่ เขาตามเรามานานแค่ไหนแล้ว และในขณะนั้นเอง เสียงสุนัขเห่าจากอีกฝั่งของสวนดังขึ้น เงาคล้ายคนเดินผ่านไปห่างออกไปหลายเมตร เด็กหญิงเหลือบตามองหวังว่าคนคนนั้นจะหันมาเห็น แต่ไม่มีใครสนใจ ผู้ชายคนนั้นขยับเข้าใกล้อีกนิด มือเขาเอื้อมมาหาน้องคนเล็กที่ยังหลับ เด็กหญิงรีบผลักมือนั้นออก น้ำเสียงสั่นเครือเปล่งออกมา อย่ามาแตะต้องน้องฉัน เขาหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นฟังดูเย็นเยียบเหมือนเสียงเหล็กกระทบหิน ลุงไม่ทำอะไรหรอก แค่จะพาไปกินของอร่อย เธอส่ายหน้า รู้ดีว่าคำพูดแบบนี้มันไม่จริง มีบางอย่างในแววตาเขาที่บอกว่าเขาไม่ใช่แค่คนใจดี แล้วทันใดนั้น ชายคนนั้นเอื้อมไปเปิดประตูรถด้านข้าง ประตูเลื่อนออกพร้อมแสงไฟในรถที่สว่างขึ้น เบาะด้านในดูสะอาดแต่มีสายรัดพลาสติกวางอยู่ เธอเบิกตากว้าง หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น เสียงหนึ่งในหัวตะโกนว่า หนี เธอคว้าน้องทั้งสองไว้ ดึงขึ้นจากผ้าเก่า มือสั่นแต่พยายามพาน้องวิ่งให้เร็วที่สุด ชายคนนั้นไม่รอช้า เขาวิ่งตาม เสียงฝีเท้าเขาหนักแน่นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอหันหลังมอง เห็นมือของเขาเอื้อมมาใกล้เพียงไม่กี่นิ้ว ลมหายใจเขาร้อนผ่าวแผ่กระทบต้นคอ เธอเบี่ยงตัว พาน้องเข้าไปหลบหลังพุ่มไม้ เงียบ แม้แต่เสียงลมหายใจก็ต้องกลั้นไว้ ชายคนนั้นเดินผ่านไป แต่เขาหยุด หันมาช้าๆ จ้องเข้าไปในความมืดใต้พุ่มไม้ แล้วเขากล่าวเสียงเรียบ ลุงรู้ว่าหนูอยู่ตรงนั้น เธอกอดน้องแน่น หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัด และในวินาทีนั้นเอง มีแสงไฟวาบมาจากทางเข้าสวน เสียงวิทยุจากรถตำรวจดังขึ้น รถสายตรวจแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ชายคนนั้นชะงัก หันไปมองด้วยสีหน้าแปลกใจและไม่พอใจ เธอรีบโผล่ออกจากพุ่มไม้ โบกมือสุดแรง น้ำตาไหลอาบแก้ม ตำรวจลงจากรถ ชายคนนั้นหันหลัง รีบวิ่งกลับไปที่รถของเขา แต่สายเกินไป ตำรวจอีกนายวิ่งไปขวางไว้ เขาพยายามผลัก แต่โดนล็อกแขนไว้แน่น แสงจากไฟหน้ารถสว่างจ้า เผยให้เห็นหน้าชายคนนั้นชัดเจน และในเสี้ยววินาที เด็กหญิงก็จำเขาได้ทันที เขาไม่ใช่คนแปลกหน้า เขาคือคนที่มาหาแม่เธอเมื่อปีก่อน คืนก่อนแม่เธอหายตัวไป เด็กหญิงยืนตัวแข็ง หัวสมองว่างเปล่า ความทรงจำเก่าๆไหลกลับมาเหมือนคลื่นถาโถม ภาพในคืนนั้นชัดขึ้นทุกวินาที แม่เธอเปิดประตูให้ชายคนนี้ พูดคุยกันเงียบๆ เสียงทะเลาะเบาๆดังลอดออกมา จากนั้น ก็ไม่มีใครเห็นแม่อีกเลย น้ำตาเธอไหลไม่หยุด เธอกรีดร้อง ชี้ไปที่ชายคนนั้น เขาเอาแม่ไป ตำรวจหันมองหน้าเธอ สีหน้าเปลี่ยนจากสงสัยเป็นจริงจัง เจ้าหน้าที่อีกนายรีบเดินมาถามเธอ เธอพูดช้าๆ เสียงสั่นแต่ชัดเจน เขาเคยมาที่บ้านก่อนแม่หายตัวไป ตำรวจหันไปมองชายคนนั้น ใบหน้าเขาไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แต่สายตากลับเย็นชา เหมือนทุกอย่างเป็นเพียงเรื่องปกติ เจ้าหน้าที่ค้นรถทันที ไฟฉายส่องไปทั่วภายใน และในกระโปรงหลัง พวกเขาพบบางสิ่งที่ไม่ควรมีในรถธรรมดา เชือกหลายม้วน เสื้อผ้าผู้หญิง รองเท้าเด็ก และภาพถ่ายเก่าๆ หนึ่งในนั้น คือภาพแม่ของเธอ เด็กหญิงทรุดตัวลง มือกุมอก ลมหายใจติดขัด โลกของเธอเหมือนหยุดหมุนไปชั่วขณะ ตำรวจรีบควบคุมสถานการณ์ ชายคนนั้นยังคงนิ่งเงียบ ไม่หลบไม่ร้องไม่สู้ เพียงยิ้มเบาๆ ก่อนจะพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนในที่นั้นขนลุก หนูหน้าเหมือนแม่ไม่มีผิด เสียงของเขาเย็นเฉียบ เหมือนมีดกรีดผ่านอากาศยามค่ำ เด็กหญิงถอยหลัง ร่างกายสั่นสะท้าน ตำรวจรีบดึงตัวเธอออกห่าง สั่งให้นายอีกคนใส่กุญแจมือชายคนนั้นทันที แต่เขาไม่ขัดขืน ยังคงยิ้ม แววตาของเขาจ้องมองเธอ เหมือนกำลังจดจำใบหน้า เหมือนยังไม่จบ เจ้าหน้าที่เริ่มตรวจสอบมือถือในรถ หน้าจอเต็มไปด้วยภาพเด็ก บางภาพถูกแอบถ่ายในสวนสาธารณะเดียวกันนี้ ชื่อของเด็กหญิงกับน้องๆปรากฏในบันทึก มีวัน เวลา มีหมายเหตุสั้นๆ ว่า ชอบคนที่สุด ตำรวจเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนหนึ่งในนั้นจะเอ่ยเบาๆ เขาตามพวกเธอมานานแล้ว เด็กหญิงก้มหน้าลง แขนยังคงกอดน้องทั้งสองไว้แน่น เธอไม่รู้ว่าควรกลัวมากกว่านี้อีกไหม หรือควรรู้สึกโล่งใจที่เรื่องนี้เพิ่งจบลงตรงนี้ เจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งเข้ามาหาเธอ คลุมผ้าห่มใหม่ให้ จับมือเบาๆแล้วบอกว่า เธอปลอดภัยแล้วนะ แต่ในใจของเด็กหญิง เธอรู้ดีว่า ความปลอดภัยนั้นไม่เคยยั่งยืน เพราะคนอย่างเขา ไม่มีวันลงมือแค่ครั้งเดียว และในขณะที่รถตำรวจแล่นออกไปพร้อมผู้ต้องหา เสียงเขากระซิบผ่านหน้าต่างเหล็ก เบาแค่พอได้ยินว่า มีคนแบบลุงอยู่ทุกที่ เด็กหญิงเบิกตากว้าง หัวใจเธอกระตุกวูบ คำพูดนั้นติดอยู่ในหัว ก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจ้าหน้าที่พาเธอกับน้องๆขึ้นรถอีกคัน ขับออกจากสวน ผ่านทางเดินที่พวกเธอเคยนอน ผ่านต้นไม้ที่เคยใช้บังสายตาคน ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกต่อไป เด็กชายคนเล็กยังไม่เข้าใจ เขาถามเบาๆเราจะได้กลับบ้านไหม พี่สาวมองหน้าเขา แต่ไม่ตอบ เพราะบ้านไม่ได้มีอีกแล้ว แสงไฟริมถนนลอดผ่านกระจก เป็นแถบสลับเงาวูบวาบ เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง พลางคิดถึงแม่ ใบหน้าของแม่ รอยยิ้มอ่อนโยน เสียงเรียกชื่อเธอในเช้าวันฝนตก แต่ตอนนี้ มีเพียงความว่างเปล่า เจ้าหน้าที่หญิงส่งเสื้อกันหนาวมาให้ เธอกอดมันไว้แน่น ลมหายใจยังไม่เป็นจังหวะ ในกระเป๋าเสื้อมีรูปแม่อีกใบ ภาพเก่าขอบมุมลอก เธอมองมันอยู่นาน แสงไฟสว่างจ้าจากหน้าสถานีตำรวจปรากฏขึ้น รถชะลอลง เสียงประตูเปิดออก และโลกใบใหม่ก็เริ่มขึ้นตรงนั้น แต่ในเงามืดด้านหลัง ในจิตใจที่ยังไม่สมบูรณ์ของเด็กหญิง คำพูดสุดท้ายนั้นยังคงก้อง มีคนแบบลุงอยู่ทุกที่ และเธอรู้ดีว่า คืนนี้เธอจะไม่มีวันหลับตาได้อีกง่ายๆ ภายในสถานีตำรวจ แสงไฟนีออนสีขาวสว่างจ้า กลิ่นกระดาษเอกสารกับน้ำยาฆ่าเชื้อเจือปนกันในอากาศ เจ้าหน้าที่พาเด็กทั้งสามเข้าสู่ห้องพักชั่วคราว มีผ้าห่มใหม่ มีข้าวกล่องร้อนๆ มีน้ำอุ่นใส่แก้วกระดาษ แต่มือของเด็กหญิงยังคงสั่น เธอรับทุกอย่างไว้ แต่ไม่แตะเลยสักคำ เธอนั่งเงียบ สายตาจ้องไปยังผนังห้อง เหมือนกำลังจมลงไปในความคิดของตัวเอง เจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นนั่งลงข้างๆ วางมือเบาๆบนหลังของเธอ เธอปลอดภัยแล้วจริงๆนะ เด็กหญิงพยักหน้า แต่ดวงตาไร้แวว เจ้าหน้าที่ส่งโทรศัพท์ให้ ถ้าอยากโทรหาญาติโทรได้นะลูก เธอรับมันมา แต่นิ่งไปครู่ใหญ่ ก่อนจะพูดเบาๆ ไม่มีใครเหลือแล้ว ในคืนนั้น ขณะที่น้องๆหลับไปบนโซฟานุ่ม เสียงลมหายใจเบาๆทำให้ห้องเงียบสงบขึ้น แต่ในใจของเธอ ยังเต็มไปด้วยเสียงอื่น เสียงฝีเท้าในความมืด เสียงประโยคที่ไม่มีวันลืม และเสียงของแม่ที่ไม่มีวันได้ยินอีก เธอลุกขึ้นเบาๆ เดินไปยังหน้าต่างของห้อง มองออกไปนอกถนนที่เปียกชื้นจากฝนก่อนหน้า รถตำรวจจอดอยู่เงียบๆ แสงไฟสีน้ำเงินหมุนช้าๆ เหมือนเตือนว่าอันตรายยังไม่จากไปไหน เธอหายใจเข้าลึก กำรูปแม่ไว้แน่นในมือ และในความเงียบงันของยามดึก เธอก็ได้ยินเสียงบางอย่างจากในหัว เสียงของแม่ กระซิบเบาๆ หนูต้องเข้มแข็งนะ ChatGPT เซดเด็กหญิงเม้มปากแน่น น้ำตาหยดสุดท้ายร่วงลงบนรูปถ่ายในมือ เธอยกมือขึ้นเช็ดอย่างเบามือ เหมือนกลัวจะทำให้รอยยิ้มของแม่เลือนหาย นอกหน้าต่าง ลมกลางคืนพัดใบไม้ไหวเบาๆ ท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงดวงดาวบางดวงที่ส่องแสงริบหรี่ เสียงประตูเปิดออกช้าๆ เจ้าหน้าที่หญิงคนเดิมเดินเข้ามา เธอถือเอกสารบางอย่างในมือ หนูชื่อพิมพ์ใช่ไหม เด็กหญิงพยักหน้า แต่ยังไม่หันกลับมา มีบ้านพักเด็กแห่งหนึ่งรับดูแลพวกหนูได้แล้ว เสียงเธอนุ่มนวล อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เลย พิมพ์หันกลับ สายตายังเต็มไปด้วยความระแวง พวกเราจะปลอดภัยใช่ไหมคะ เจ้าหน้าที่นิ่งไปชั่วครู่ ก่อนตอบช้าๆ ทุกคนจะทำให้มันปลอดภัยที่สุดเราสัญญา พิมพ์ก้มมองรูปแม่อีกครั้ง เธอลูบเบาๆ แล้วเก็บใส่กระเป๋าเสื้อ เดินกลับไปที่โซฟา นั่งข้างน้องทั้งสอง ยื่นมือออกไปจับมือของพวกเขา แม้หัวใจยังเจ็บ แม้เงาของคืนนั้นยังคงตามหลอกหลอน แต่ในมือของเธอมีสิ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ ครอบครัวเล็กๆที่ต้องปกป้องให้ถึงที่สุด เธอหลับตาลงช้าๆ ในหัวมีเพียงคำสัญญาเงียบๆรุ่งเช้าแรกมาถึงอย่างเงียบงัน แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านม่านหน้าต่าง พิมพ์ลืมตาขึ้นช้าๆ แสงนั้นอุ่นแต่ไม่สามารถละลายความทรงจำเมื่อคืนได้ น้องทั้งสองยังหลับสนิท ใบหน้าไร้เดียงสา เหมือนไม่เคยรับรู้ถึงความมืดที่เกือบกลืนพวกเขาไป พิมพ์ลุกขึ้น เดินไปล้างหน้าในห้องน้ำเล็กๆ เธอมองเงาตัวเองในกระจก เด็กหญิงวัย12 ผมยุ่งเหยิง ใต้ตาคล้ำ แต่ในดวงตามีแววแข็งแรงขึ้นเล็กน้อย เธอสูดลมหายใจเข้าลึก บอกตัวเองเบาๆ ต้องเข้มแข็งเพราะไม่มีใครแล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้น เป็นเจ้าหน้าที่หญิงคนเดิม เธอยิ้มอ่อน มือถือถุงเสื้อผ้าสะอาดไว้ให้ ไปกันเถอะพวกเขารออยู่ที่บ้านพักเด็กแล้ว พิมพาน้องๆขึ้นรถอีกคัน ระหว่างทาง เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ผู้คนเดินสวนกันไปมา แต่ละคนดูรีบร้อนกับชีวิตของตัวเอง ไม่มีใครรู้เลยว่า เด็ก3คนในรถคันนี้ เพิ่งรอดจากความมืดที่แทบจะไม่มีวันพ้น บ้านพักเด็กตั้งอยู่กลางสวนเล็กๆ มีรั้วไม้สีขาว มีเสียงนกร้อง และมีป้ายชื่อเขียนด้วยลายมือว่า บ้านแห่งโอกาส เจ้าหน้าที่พาเธอเดินเข้าไป เด็กหลายคนวิ่งเล่นอยู่ในสนาม บางคนหันมายิ้มให้ บางคนโบกมือ แต่เธอยังคงจับมือน้องไว้แน่น เสียงของใครบางคนดังขึ้นจากหลังบ้าน ยินดีต้อนรับจ้ะลูกชื่ออะไรเหรอ ทิมหันไปมอง เป็นหญิงวัยกลางคน ใบหน้าสงบ ดวงตาอบอุ่นเหมือนคนเคยผ่านอะไรมามากมาย หนูชื่อพิมพ์ค่ะ เสียงเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แต่มั่นคง หญิงคนนั้นพยักหน้า ย่อตัวลง สบตาเธออย่างนุ่มนวล หนูมาอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องวิ่งหนีอีกนะลูก และในวินาทีนั้นเอง พิมรู้สึกถึงบางอย่างในอก ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือสิ่งที่เธอไม่เคยรู้สึกมานานแล้ว ความหวัง ว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครแย่งพวกเขาไปอีกแล้ว ทิมกระพริบตาที พยายามกลั้นน้ำตา แต่หยดเล็กๆก็ไหลลงมาเงียบๆ เธอไม่ได้สะอื้น ไม่ได้ร้องเสียงดัง แค่น้ำตาที่ไหลออกมาเอง เหมือนหัวใจเบาลงในชั่วขณะ มืออบอุ่นของหญิงคนนั้นแตะลงบนบ่า ไม่พูดอะไรมาก แต่พิมพ์รับรู้ได้ถึงความจริงใจ น้องชายคนเล็กเงยหน้าขึ้น มองรอบๆด้วยความอยากรู้อยากเห็น พี่พิมพ์ที่นี่มีขนมไหม พิมพ์ยิ้มบางๆ พยักหน้า น่าจะมีนะเดี๋ยวพี่ไปหามาให้ เธอเดินไปข้างใน บ้านไม้หลังเล็กตกแต่งเรียบง่าย มีโต๊ะกลมกลางห้อง มีเก้าอี้หลายตัว และรูปเด็กๆติดเต็มผนัง เสียงหัวเราะดังมาจากครัว กลิ่นขนมปังอบใหม่ลอยมาตามลม ทำให้ท้องของเธอหวิวเล็กๆ เป็นครั้งแรกในหลายเดือน ที่เธอรู้สึกหิว หญิงเจ้าของบ้านวางถาดขนมลงตรงหน้า กินเลยลูกเดี๋ยวค่อยคุยกัน พิมพ์นั่งลงช้าๆ กัดขนมปังคำแรก ร้อนนิดๆ กรอบนอกนุ่มใน แต่มากกว่านั้น คือความรู้สึกว่าเธอไม่ต้องแย่งใคร ไม่ต้องรีบหนี ไม่ต้องระแวงว่าใครกำลังจ้องมอง เด็กคนอื่นๆเริ่มเข้ามานั่งด้วย ไม่มีใครซักถาม ไม่มีใครจ้องมองแปลกๆ มีเพียงรอยยิ้มจริงใจ และคำพูดง่ายๆ ว่า เราชื่อมายินดีที่ได้รู้จักนะ พิมพ์เงยหน้าขึ้น สบตากับเด็กคนนั้น เธอยิ้มตอบ แม้จะยังไม่มั่นใจ แม้จะยังไม่ลืมเรื่องเมื่อคืน แต่ภายในใจเธอเริ่มมีเสียงใหม่ เสียงที่กระซิบว่า เธอไม่ต้องเดินลำพังอีกต่อไป หลายสัปดาห์ผ่านไป ชีวิตในบ้านหลังใหม่เริ่มกลายเป็นสิ่งคุ้นเคย พิมพาน้องๆตื่นเช้าพร้อมกัน ไปโรงเรียนเล็กๆใกล้บ้านพัก ช่วยกันทำการบ้าน หัวเราะในมื้อเย็น แม้บางคืนเธอยังคงสะดุ้งตื่น แม้บางภาพจากอดีตยังตามหลอกหลอน แต่เธอเริ่มเรียนรู้ว่า อดีตไม่จำเป็นต้องลบ แค่ต้องกล้าเดินต่อไปพร้อมมัน เจ้าหน้าที่หญิงที่เคยดูแลเธอมาเยี่ยม มาพร้อมหนังสือหนึ่งเล่ม ปกเป็นภาพท้องฟ้าและดวงดาว เธอยื่นให้พิมพ์ ลองเขียนดูนะลูกเขียนในสิ่งที่หนูอยากจำ คืนนั้น หลังจากน้องๆหลับไป พิมพ์เปิดหนังสือเล่มนั้น หน้าแรก เธอเขียนด้วยลายมือสั่นๆ เราเคยนอนในสวนสาธารณะ เราเคยกลัวจนไม่กล้าลืมตาในความมืด แต่ตอนนี้เรามีบ้านแม้มันจะไม่เหมือนเดิม เธอหยุด มองดูน้องชายที่กอดตุ๊กตาหลับอยู่ แล้วเขียนต่อ บ้าน คือที่ที่เรารู้ว่าไม่มีใครพรากกันได้อีกแล้ว เธอปิดสมุด เก็บมันไว้ใต้หมอน แล้วหลับตาลง และเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ที่ความเงียบของค่ำคืน ไม่ได้มาพร้อมความกลัว แต่มาพร้อมสิ่งใหม่ ความสงบ และการเริ่มต้นอีกครั้ง จบบริบูรณ์